ทุกคนวันนี้นะคะ จูก็จะพามาทำข้าวจี่นะคะ โดยใช้กระทะเทฟลอนนะคะ ที่เป็นกระทะย่างเนื้อย่างนะคะ อร่อยมากๆ แล้วก็นุ่มมากเลยค่ะ ทุกคนทำง่ายมากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะไปชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จูด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็นำข้าวเหนียวที่นึ่งไว้มาใส่กะทินะคะ แล้วค่อยๆใส่เทลงไปค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเละค่ะ หลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำเกลือมาโรยใส่นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่พอมีรสชาติ แล้วก็ขยำขยำนวดนวดให้เข้ากันนะคะ ทุกคน แล้วก็ใส่ลงไปอีกค่ะ ถ้าไม่พอ แล้วก็นวดนวดต่อนะคะ นวดจนเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ข้าวเหนียวนุ่มๆแบบนี้นะคะ ทุกคน แบบนี้เลย เอาให้ได้แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำมาใส่พิมพ์กดนะคะ ทำหนาทำบางแล้วแต่ความชอบของเราเลยนะคะ แล้วก็กดกดนะคะ ไม่ต้องกดให้มันแน่นมาก พอให้เป็นเป็นรูปเป็นร่างนะคะ ทำแบบนี้นะคะ กดกดเข้าไป แล้วก็เทออกมา เคาะออกมา โอเค ได้แบบนี้แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดข้าวเหนียวที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็กดกดลงไปแบบนี้นะคะ อันที่สองก็เคาะออกยากนิดนึงนะคะ ก็ทำสองข้างนะคะ เพื่อให้มันเป็นรูปร่างที่สวยงามนะ ที่เราใส่กะทิเพื่อให้ข้าวเหนียวมันนุ่มนะคะ เคาะเคาะเคาะ เคาะยากนิดนึงนะ อ่า ก็คือเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมไข่ แล้ววันนี้จูใช้ไข่สามฟองนะคะ เป็นไข่ใหม่สด แล้วก็ใส่ซอสลงไปค่ะ ประมาณสองช้อนนะคะ สองช้อนโต๊ะ ที่ขาดไม่ได้อะไรก็คือเป็นผงชูรสอาจารย์ใหญ่พระเอกของเราเลยนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาย่างด้วยกระทะเทฟลอนที่ทำเนื้อย่างนะคะ ส่วนเตากลางเราจะไม่ได้เปิดนะคะ เพราะว่าเราจะเปิดใช้แค่ด้านข้าง เราจะใช้ข้าวจุ่มกับไข่แล้วก็นาบลงไปกับกระทะเลยนะคะ เราก็เปิดไฟประมาณกลางๆนะคะ รับรองค่ะทุกคนว่าสูตรนี้กรอบนอกนุ่มในอร่อยมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาจุ่มไข่อีกข้างหนึ่งค่ะ แล้วก็นาบกับกระทะอีกรอบหนึ่งนะคะ สูตรนี้จะทำขายก็ได้นะคะ รับรองว่าขายดีมาก เป็นอาหารเช้าที่แบบเด็กๆก็ชอบ ไปทำงานก็ชอบ เป็นอาหารแบบเร่งด่วนนะคะ อันนี้เราไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะคะ เราก็จะหน้าพอมันสุกได้ระดับหนึ่งแล้ว ไข่มันก็จะแกะออกง่ายนะคะทุกคน ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าน่ากินไหม หลังจากเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่จานนะคะ เตรียมเสิร์ฟเลย นี่เลยค่ะ ข้าวจี่ รูปร่างหน้าตาก็จะออกคล้ายๆ pancake นะคะ กรอบนอกนุ่มใน ร้อนๆเลย ทำให้ลูกทานตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนก็ได้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวจูจะลองมาชิมให้ดูนะคะ นี่มีควันออกมา อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้จูทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ